ที่นั่งเต็มแล้ว ขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมให้ไว ที่นั่งเต็มแล้ว ขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมให้ไว ที่นั่งเต็มแล้ว
ที่วันนี้มันเสียใจไม่ใช่ที่เธอทักมา
ที่วันนี้มันเสียใจไม่ใช่ที่เธอทักมาแต่เสียใจที่เวลามันไม่ช่วยอะไร ก็คิดว่าอย่างไรมันคงไม่เป็นไร แต่สุดท้ายวันนี้มันต้องเริ่มใหม่
วันที่ฟ้าไม่มีดาวเธอยังมีฉัน วันที่มองไม่เจอ
วันที่ฟ้าไม่มีฉันฉันจะหาย วันที่มองเคย
ฉันไม่ใช่คนเดียวที่ได้รับการกระทำแบบนั้น
ฉันไม่ใช่คนเดียวที่ได้รับการกระทำแบบนั้น เธอพิมพ์คำว่าคิดถึงนะ อยากจะส่งให้เธอเขาและกัน อย่าลืมแบ่งเวลาให้เท่ากัน
ได้โปรดอย่าใจร้ายจากผู้ชายที่แสน
ได้โปรดหยุดใจร้ายจากผู้ชายที่แสนดี กลายเป็นอยากลงมือทำร้ายทำร้ายหัวใจ
เปลี่ยนจากปลายพู่กันที่ใช้สร้างสีสัน
เปลี่ยนจากปลายผู้ฟันที่ใช้สร้างสีฟันจินตนาการของฆาตกรที่สังหารชีวิตยามรัตติกาลคืนนี้แกต้องตายดิ้นทุรนทุราย
ได้ยินไหม ว่ารักเธอ
แม่ขอโทษ ได้ยินไหม ว่ารักเธอหมดใจ จะกี่ล้านกี่หมื่นก็พร้อมจ่าย ขอโทษกดไปครั้งเดียวเองนะ
เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน
เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้ หยุดประเดี๋ยวนี้ ตอนที่เราจ้อง
ทุกครั้งที่เห็นเธอ
ทุกครั้งที่เห็นเธอฉันนั้นได้มีแควน ติดเอาไว้ที่ตรงหัวใจแต่พอจะรู้ว่าใจฉันลอยไปอยู่ที่ไหน
ฉันจะทำงานทุกๆวัน คอยเก็บเงินวันละพัน และไม่นานจะมีสักคันขับไป
ฉันจะทำงานทุกๆวันคอยเก็บเงินทุกเดือนและไม่นานจะมีคนขับไปหาเธอขอจองได้ไหมให้เธอเป็นคนรักครั้งสุดท้ายไม่อยากเป็นได้แค่พี่ชายโปรดอย่ากลัว
ให้คอยเก็บรักษาเรื่องดีๆที่ผ่านมาหากวันใด ที่เราต้องร่ำลา
หัวใจสร้างไว้ให้ใครทำร้ายหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่บทพิสูจน์ของมัน
เหมือนฉันยังไม่คู่ควรกับ
เหมือนฉันไม่คู่ควรกับความรัก กลัวทำให้ใครต้องเจ็บช้ำ และความรักของฉันคงเป็นดั่งเงามืดไป
กูว่าบทสรุปมึงสู้กันเองแน่นอน
เนาะ เออเหมือนผมกับเบอร์แปดนั่นแหละคำเนี้ย เออ นั่นไหนดีวะ ปรากฏได้ปะนั่นมันปรากฏ ปรากฏคลัง
เอาถึงผมแล้วเหรอ ของผมได้ ถ้าคำข้างหน้านะคะคำข้างหน้าไม่มันเป็น เราเล่นเลขดีกว่าค่ะใช่ค่ะหนูได้คำข้างหน้าหนูได้เลขสองค่ะ
อืมจะบ้ายังไงดีวะ
นั่นแหละ ผมเก็ตเบอร์7กับเบอร์8นะ เราต้องรักกันนะ บอกไว้ก่อน อย่าให้ใครปั่นหัวได้ ผมมี ยังไงล่ะ ผมไปซื้อรองเท้ามา รองเท้าอ่ะ
ของผม ข้างหน้าของผมมันเป็น เลขอะไรเดีย ข้างหน้าผมเลข3แล้วกันนะ
อืมข้างหน้าผมไม่ใช่เลขสามอะมัน2 4 6 8 10อะ ผมวันเดียวอะเบอร์แปดอะ
<coughs> ของเรามันคือสิ่งมีชีวิตค่ะ สิ่งมีชีวิตเพศเมียค่ะ
ตีกัน
นั่นไง ไอ้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองมันยังไงเนี่ย
เออ ของผม ของผม นะผมไม่ใช่ spy อ่ะ
หลุดสรุปค่อยขึ้นมานิดเดียว
เออ
เขาบอกพักสิสนุก
เอ้ยอย่าเพิ่งกูจะใบ เอาของผมมัน กูใบไงดีวะ มันว่าอันแรกคำข้างหน้ามันเป็นเลข246ใช่ไหม ข้างหลังอ่ะ พี่บอกดีวะ เพลงดังๆของเอกชัยแล้วกัน
ของหนูอะชัดแล้วสิ่งมีชีวิตเพศเมียทุกชนิด อืม ใครไม่เก็ตหนูก็จิ้มหนูได้เลยนะคะแล้วก็ฝากชาวบ้านจิ้มต่อด้วยค่ะ
อ่าผมไม่เก็ตอะผิดเลย อืม แต่เวลาคิดเนี่ย อืม แต่คำบนหัวผมเนี่ยมันอะไรเงี้ย มันผมกับเบอร์เจ็ดเนี่ยตอนเนี้ยเป็นอยู่ตอนนี้เลย อืม อะไรวะ นั่นแหละเล่นปรากฏเหมือนเดิมแหละไม่อยากเล่นอะไรเยอะ
เมื่อกี้พี่เจ็ดพูดว่าอะไรนะ เหมือนผมกับเบอร์เจ็ดเป็นตัวของตัวเองที่ไม่ต้องไปเหมือนใคร ฉันไม่ได้มีสองใจ ไม่จำเป็นต้องพูดมาก ขอแค่รักนานนาน